สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครอบครัวของมานพครับ กัปตันครับ
เอค่ะ
ดีครับ
โอ้โห
ฮัลโหล ค่ะ ก็ครอบครัวของเรานะคะ เคยเป็นพรีเซนเตอร์ของทางดีนี่มา โอ้โห สาม สามปีได้เนาะพี่นัน ก็ตั้งแต่พี่ดินเนี่ย ตอนนั้นอายุได้สองเดือน
สองเดือน
ค่ะ ก็จะเป็นตัวของดีนี่ออร์แกนิกที่เป็นสบู่เหลวนะคะ แล้วก็มีปีที่ผ่านมาเนาะ เราก็ได้เป็นครอบครัวดีนี่อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ซักผ้าเด็ก
นี่ อันนี้
ไหนดินมายืนเทียบสิคะ นี่
นี่ที่ดินได้
โอ้นี่โตโตกว่า โตกว่าแอนดี้แล้วนะ
ใช่
ตัวแรกที่เรารู้จักคือสบู่เนาะ
สบู่ใช่ เพราะจริงๆแล้วคือผมมีหลาน น้องสาวผมเนี่ยมีมีลูกมาก่อน แล้วก็เวลาไปหาเขาที่บ้านอะไรเงี้ยเราจะเห็นผลิตภัณฑ์ดีนี่เนี่ยอยู่ที่บ้านเขาอยู่แล้ว ตอนนั้นเนี่ยเรายังไม่มีลูก แต่เขาก็บอกว่าพี่ท่านถ้าวันหนึ่งมีลูกอ่ะพี่ต้องใช้ดีนี่นะ เพราะมันใช้ดีจริงๆอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วแล้วเด็กไม่แพ้
ค่ะ
ใช้ดีจริงๆอะไรเงี้ย ผมก็เลยจำชื่อดีนี่มาตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ค่ะพอเรามีลูกเราก็เลยให้ลูกเราใช้ดีนี่
ครับ
แล้วสรุปว่าก็คือไม่แพ้จริงๆอย่างเงี้ยค่ะ
คือต้องบอกว่าทุกวันนี้ครอบครัวเราทั้งหมดเนี่ยแต่เราเราใช้แทบจะทุกๆอย่างในชีวิตประจำวันทั้งหมดเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ดีนี่หมด
คุณคะมามาดู
ซึ่งใช้ดีจริงๆ
ค่ะ
ดีไปเลยมา
ก็ยืนยันครับว่าผลิตภัณฑ์ของดีนี่ใช้ดีจริงๆ ใช้ได้ทุกคนในครอบครัวเลยครับ
เอ๊ะอะในความเป็นแม่เรารู้สึกว่าเอ๊ะภูมิใจที่ได้ พูดหรือว่าได้นำเสนอในสินค้าที่ดีๆให้กับคุณแม่คนอื่นๆเขาได้ใช้ด้วย และเมื่อเขาใช้แล้วลูกเขาก็ปลอดภัยแล้วก็มีความสุขอย่างเงี้ยค่ะ เอ๊ะก็รู้สึกดีใจที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้
ดีนี่นะคะ
ก็รู้สึกมีความสุขลูกก็มีความสุขทุกคนมีความสุขมากขอบคุณทางดีนี่นะคะ
ใช่ ขอบคุณมากนะครับ <laughs>
โอ้ยไหน